สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับนี่จอดรออยู่ตรงนี้นะครับ สวยมากราคาเบาๆเลย Isuzu D-Max นะครับ ตัว Hi-lander เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะ เป็นตัวแพทอ่าอ่าตัว Platinum นะครับ คันนี้ยกสูงโรงงานปี สองพันเก้า นะ คันนี้ปี สองพันเก้า ราคาเบาๆเลย แสนกว่าบาทเท่านั้นนะ ย้ำนะ แสนกว่าบาทจริงๆนะครับนี่รถพร้อมเล่มพร้อมนะครับ มามาดูเลย มาเบิ่งเอาครับ อีพ่ออีแม่ข่อยนี่แม่เออใครที่กำลังมองหารถกระบะราคาแสนกว่าบาทนะ คันนี้ประหยัดน้ำมันทนทานนะครับ มาดูส่วนหน้านะ ฝากระโปรงเดิมกระจังหน้าเดิมนะครับ ไฟหน้าเดิมนี่ ตัวนี้เรียกว่าโฉมไฟข้าวหลามนะ ไฟข้าวหลามตัดนะครับนี่ สังเกตนะ นี่เป็นรูปโฉมไฟข้าวหลาม ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ได้ตัวแพลตินัมปี สองพันเก้า นะ ยกสูงโรงงานนะครับ คันนี้เครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยเลย รถพร้อมใช้งาน เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ประหยัดน้ำมัน คันนี้การันตีเลยนะ การันตีเรื่องความประหยัดและก็ทนทานเนี่ย Isuzu D-Max ตัวนี้นะครับ นี่อิลีนะครับ ใครหาตัวนี้อยู่รีบมานะ แสนกว่าบาทจริงๆ นี่แสนกว่าบาทนะครับ คันนี้เป็นสีเทานะ สีเทาสีบรอนซ์เงินนะครับ ใครต้องการตัวนี้รุ่นนี้มาเลยนะครับ คุ้มสภาพนี้นะครับ สภาพนี้เลยแสนกว่าบาทเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะ มา มาดูมาชมรายละเอียดนะครับ งานไม่ดีคันนี้นี่ไหมเออใครที่เป็นสาวกนะครับ สาวก D-Max นะเฝ้ามาเอานะครับ อย่าคิดนานนะ ผมเตือนนะ <laughs> อย่าคิดนาน อย่าลังเลเด็ดขาดเลยนะครับ เออผมเตือนหลายคนมากนะ ไม่มีใครเชื่อนะ เออนะครับอ่าอ่าใครอยากรู้ก็มาดูมาชมนะครับอ่ามานะเดี๋ยวพาดูพาชมรายละเอียดทีละส่วนกันเลยนะครับ มาดูกันอ่าดูไปด้วยกันชมไปพร้อมกัน มาเบิ่งเอามานี่นะครับ นี่นี่เป็นสภาพภายในนะครับ สภาพภายในเบิ่งได้นี่เบาะคู่หน้านะครับ เบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานนะ ดูลายผ้านะ ลายผ้าอยู่เดิมคงสภาพเลยนะครับ ขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้เนี่ย ไม่มีรอยขาดรอยถลอกนี่ไหมป๊าดนี่นะครับเบาะผ้าเนี่ยปกติขาดนะ มีริ้วรอยนะครับ แต่นี่ไม่มีรอยเลยนะ ไม่มีริ้วรอยนะ เบิ่งเอาอ่าต่อไปดู ดูเลขไมล์นะ ไมล์ก็ถือว่าไม่เยอะนะคันนี้ ไมล์แท้สองแสนสามนะสองแสนสามคันนี้ปีสองพันเก้าได้นี่ ปีสองพันเก้าได้อีพอยแม่วิ่งได้แค่สองแสนสามถือว่าไม่เยอะนะ ผมถือว่าไม่เยอะนะครับ คอนโซลเดิมนะนี่มีจอให้พร้อมนะครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ประหยัดน้ำมันทนทาน คันนี้บอกเลยนะ รุ่นนี้บล็อกนี้ของ D-Max นะครับ เป็นรุ่นที่ประหยัดนะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับอ่าดูเบาะแคปนะ ซูมเนี่ยนะครับ ซูมใกล้ๆนิดนึงเนี่ย เบาะแคปนะดิเบิ้งเอาเนี่ยโลโก้ D-Max ยังอยู่นะ เห็นบ่ <laughs> อ่านี่นะครับดูเลยเบาะเดิมเบาะแท้โรงงานนะโลโก้ D-Max ยังอยู่เลยครับเนี่ยเออคงสภาพนะคันนี้อยู่เดิมคงสภาพแผงประตูดูนะนี่นะครับแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งสีเทานะครับอ่ากระจกไฟฟ้านะใช้งานได้ปกติเลยมาส่วนนี้นะครับมาดู นี่ขอบประตูนะครับเนี่ยแกะดูได้เลยนะขอบยางขอบประตูแกะดูแบบนี้นะครับดูรถนะอ่าดูเลยเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมเนี่ยคมๆนะครับอยู่เดิมคงสภาพนะคันนี้นะเนี่ยอยู่อยู่แบบนี้สภาพนี้นะไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับสบายใจหายห่วงส่วนเรื่องงานสีอันนี้ผมแจ้งนะงานสีนะผมเก็บให้นะครับเก็บให้สวยงามเออเก็บให้ทุกคันด้วยนะเออบางคนมาแล้วบอกว่า เออขอรถเดิมๆได้ไหมไม่เก็บสีได้นะแจ้งมานะครับเออถ้าใครต้องการรถที่แบบสภาพเดิมๆไม่เก็บงานไม่เก็บสีเราก็มีนะครับ แจ้งมาได้ใครต้องการนะแต่นี่คันนี้นะครับทุกคันแหละเออผมเก็บสีให้ให้สวยงามเรียบร้อยเลยนะอ่ะต่อไปมาดู นะครับสภาพเครื่องเนี่ยคันนี้นะครับตัวนี้ได้เครื่องฝาเงินนะฝาเงินเนี่ยนะครับเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับตัวนี้นะเป็นเครื่อง ไอ เทค นะคืออ่า สองจุดห้า นะครับตัวนี้ได้เครื่องเทอร์โบนะเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะนี่เป็นเครื่องอินเตอร์คูลเลอร์แล้วนะครับประหยัดน้ำมันทนทานแน่นอนเครื่องยนต์ สองจุดห้า นี่โฉมนี้นะการันตีให้เลยอีหลีนะครับ เดี๋ยวส่องแงงไฟซอยก่อนนะครับมืดอีกแล้วเบิ่งเอา นี่นะครับดูสภาพเครื่องนะเครื่องเดิมแห้งๆนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะ ประหยัดน้ำมันทนทานตัวนี้รุ่นนี้บล็อกนี้ของ D-Max นะครับเนี่ยเบิ่งเอารถนะอ่ะมาต่อไปมาดูส่วนหน้านะครับส่วนหน้าดูเลยนี่เพจนะครับเพจเดิมนะนี่เด้อเพจเดิมอยู่นะนะครับเนี่ยสีแต้มสีม้ายังมีอยู่นะครับเพจเดิมนะเพจเดิมนะครับคานหน้าเดิมนะนี่อ่าดูเลยนะครับคานหน้าเดิมนะอันนี้เราก็แจ้งข้อมูลหม้อน้ำเนี่ยก็เปลี่ยนมานะเจ้าของเดิมนี่เปลี่ยนมาแล้วเพราะเป็นพลาสติกนะอ่าอันนี้ก็ใช้ได้อีกยาวๆนะครับพลาสติกมันจะแตกแตกมีการแตกการสึกหรอได้นะครับอันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยสบายใจได้ใช้งานอีกยาวๆเลยนะคานหน้าเดิมนะครับแก้มขวานะแก้มขวาเดิมก็มีการเก็บสีนะอันนี้ผมแจ้งผมรายงานนะสภาพรถรายงานสภาพกันอย่างนี้นะอ่ะดูกล่องเนี่ยตัวนี้นะครับตัวกล่องควบคุมเนี่ยเห็นไหม สังเกตนะ D-Max เนี่ยตัวนี้จะเป็นกล่องตัวตัวใหม่นะครับของ D-Max ตัวนี้นะกล่องจะเป็นกล่องเรียบนะให้สังเกต D-Max จะมีสองตัวนะกล่องจะจะเป็นกล่องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กล่องเป็นชั้นๆอ่ะเออนะแต่ตัวนี้จะเป็นกล่องเรียบตัวนี้บล็อกนี้นะครับจะเสถียรนะไม่มีปัญหาเนี่ยดูเลยให้สังเกตนะใครใครที่ไม่เคยสังเกตอันนี้ดูเลยเนี่ยกล่องควบคุมตัวนี้นะครับจะมีสองแบบนะแต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับกล่องเรียบแบบนี้นะอ่าจะเสถียรนะจะเสถียรไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหากล่องอีกตัวนะครับกล่องอีกตัวก็จะเป็นแบบเป็นชั้นๆชั้นๆอะไรอย่างนี้นะอ่าจะไม่เรียบแบบนี้นะครับให้สังเกตนะตัวนี้อ่าดูเลยตัวนี้เครื่องดีเครื่องเสถียรแล้วตัวนี้รุ่นนี้บล็อกนี้นะครับอ่ามาต่อไปดู นี่น็อตฝากระโปรงนะครับน็อตเดิมฝาเดิมนะน็อตเดิมฝาเดิมถอดเก็บสีเราแจ้งรายงานข้อมูลนะครับอ่าแผ่นกันความร้อนยังมีอยู่นะฝากระโปรงเดิมนะฝากระโปรงเนี่ยชิ้นเดิมนะแต่เก็บสีแจ้งข้อมูลรายงานข้อมูลดูเม็ดอาร์คเลยนี่นะครับฝาเดิมแท้แน่นอนเม็ดอาร์คอยู่เดิมนะเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่นะครับแต่เก็บสีให้นะดูเลยนี่นะครับนี่คือข้อมูลที่เรารายงานที่เราแจ้งเนี่ยตาไก่แผ่นเหรียญบาทยังอยู่นะฝากระโปรงเดิมนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะครับอันนี้คือข้อมูลนะอ่าแก้มซ้ายเดิมปั๊มเบรก เอ บี เอส มีให้พร้อมนะครับนี่ดูเลยอ่ะต่อไป นะติดเครื่องสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงกันด้วยรถของเรานะครับจะให้ดูข้อมูลกันแบบนี้นะเหมือนสมาชิกนะครับได้มาดูรถด้วยตัวเองจริงๆนะ อ่า พวนนะนะครับปะโถวู้เว้ยเสียงเครื่องไหม ฟังเอาปะนี่นี่ นี่ติดเครื่องแล้วนะครับนี่ติดเครื่องอยู่นะ นี่เครื่องแน่นๆนะครับเครื่องแน่นๆนี่เสียงนี้นะเสียงของ D-Max เลยเออเสียงของ D-Max นะครับไม่มีเคกไม่มีสั่นนะเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับเป็นเครื่อง i-Tech นะเป็นเครื่องตัวได้เอ่อตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะอ่ามาดูนะครับเครื่องฝาเงิน อ่ะนี่ตรวจสอบเครื่องยนต์ดูเลยนี่เบื้องเอานะครับ ดึงแส้ขึ้นมานะไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับรับประกันการันตีเครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยงามนะครับคันนี้นะ ประหยัดน้ำมันทนทานนี่ อ่า ตัวนี้รุ่นนี้นะครับ D-Max เนี่ย อ่าเป็นรุ่นที่ประหยัดมากผมบอกเลยประหยัดเนี่ยใครชอบความประหยัดนะครับมาเอาคันนี้รุ่นนี้ไปใช้นะอ่ะต่อไปมาดูนะครับ อ่าขอบกระบะนะเนี่ยดูเลยนะครับ ขอบกระบะเนี่ยส่องเข้าไปนะเนี่ยตะเข็บเดิมนะตะเข็บเดิมนะครับอันนี้เราก็เก็บสีให้เราแจ้งรายงานข้อมูลนะครับแต่เป็นตะเข็บเดิมนะอ่ากระบะเดิมนะครับอันนี้เก็บสีให้นะครับแจ้งรายงานข้อมูลเลยให้สวยงามนะเก็บสีให้สวยงามตามอายุนะครับดูแชสซีเด้พูดอะนะครับเบิ่งเอาพูดไหมแชสซีเดิมสวยนะครับไม่มีดามไม่มีต่อนะเนี่ยไม่มีผุไม่มีก่อนเลยนะครับนี่คือรถอายุสิบกว่าปีแล้วนะเนี่ยเออปีสองพันเก้านะนี่ไหมเออในสภาพนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับอ่ะมาดูมุดดูใต้ท้องหน่อยนะดูแชสซีนะครับ ดูเลยนี่แชสซีเดิมสวยนะเนี่ยเราดูเลขแชสซีด้วยตัวนี้นะครับเลขแชสซีอยู่ตรงกลางนะนี่กลางดูเลยนี่ซูมเข้าไปเห็นบ่ ชัดบ่ผู้ซอย อ่าดูเลยนะครับนี่ดูเลขชัดซีนะครับคมๆสบายใจหายห่วงเลยนะครับให้ดูกันอย่างนี้นะครับอ่านี่นะครับนี่เป็นข้อมูลนะครับรถของเราแต่ละคันเดี๋ยวเปิดรับแสงไว้หน่อยนะครับสีสันรอบคันนี้สวยเลยนะคันนี้พร้อมใช้งานเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับมาดูส่วนท้ายนะนี่มาเบิงนะครับ ฝาท้ายเดิมนั้นตัวนี้กล้องหลังนะ นี่กล้องหลังโรงงานนะนี่เออใช้งานได้ปกตินะครับเป็นตัวแพลตินัมนะรุ่นคันนี้นะครับรุ่นแพลตินัมเครื่องยนต์ สองจุดห้า กล้องหลังโรงงานกันชนท้ายมีให้พร้อมเลยป๊อดงามอีหลีคันนี้นะครับโอ้ราคานี้คุ้มนะแสนกว่าบาทนะครับนี่ไหมปัดทั่วเออได้ตัวยกสูงโรงงานผุนได้เนี่ยแม็กไลเนอร์เบิ้งเอาเบิ้งเอานี่ไหมแม็กไลเนอร์เนี่ยของศูนย์อีซูซุนะของ D-Max นะครับเนี่ยติดมาจากโรงงานนะครับเนี่ยไม่มีแตกไม่มียุบนะครับไม่มีร่องรอยการบรรทุกดูเลยลอนกระบะนะสวยมากนะครับป๊อดนี่ไหมรถไหมเออเบิ้งเอาพูดนะนะครับไม่กิ๊กเลยนะแม็กไลเนอร์นะสวยมากนะครับเอออ่ะต่อไปมาดูนี่ ขอบนะครับขอบกระบะฝั่งขวาหมุดดุมเดิมน็อตเดิมนะแต่มีการเก็บสีคันนี้ผมแจ้งเลยผมเก็บสีให้สวยงามเรียบร้อยนะครับน็อตเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะอ่าฝาท้ายเดิมโรงงานแท้แน่นอนนะครับมาดูฝั่งซ้ายนะอ่ามาเบิงนะครับกระบะนี้ต้องดูสองฝั่งนะอ่าฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับมีการเก็บสีนะอันนี้เราแจ้งรายงานข้อมูลนะครับอ่ามีการเก็บสีให้นะครับตะเข็บตะเข็บเดิมอยู่นะแต่หมุดหมุดตรงนี้ก็มีร่องรอยการเก็บสีนะนี่ดูนะครับน็อตเดิมนะเนี่ยตัวนี้น็อตเดิมนะครับอ่าอันนี้ นะให้ดูให้ชมสดๆกันอย่างนี้ฝาท้ายเดิมนะครับของเดิมโรงงานอ่าต่อไปดูพื้นลอนกระบะป๊อดพื้นลอนสวยมากนะคุณไหมร่องอูรูดอูรูดอูรูดนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะไม่มีซอดไม่มีทะลุเลยนะพื้นลอนกระบะนะเนี่ยดูเลยนะครับ นี่รถสิบกว่าปีนะเออปีสองพันเก้านะอยู่สภาพนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับคุ้มจริงนะแสนกว่าบาทนะแสนกว่าบาทเนี่ยได้ได้ตัวยกสูงนะครับแคบยกสูงนะคันนี้อ่าอ่ามุดดูใต้ท้องนะครับ ใครชอบความประหยัดนะประหยัดทนทานเนี่ยมาเอาเลยคันนี้คุ้มแน่นอนล้ออะไรยังอะไรมีให้พร้อม ช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยนะ รถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ D-Max Hi-lander ตัวแพลตินัมนะครับคันนี้เป็นรุ่นแพลตินัมอ่าเครื่องยนต์ สองจุดห้า ปี สองพันเก้า นะอ่ะต่อไปมาดูนะครับขอบกระบะ ขอบกระบะนี่ต้องดูสองฝั่งนะส่องเข้าไปเลยนะครับเนี่ยตะเข็บเดิมนะตะเข็บเดิมฝาไอ้กระบะเดิมนะครับแต่เก็บสีให้อันนี้ผมแจ้งรายงานข้อมูลนะครับเก็บสีให้สวยงามนะแต่ตะเข็บเดิมนะฝา กระบะเดิมนะอ่ะต่อไปมาดูภายในนะครับ ภายในฝั่งซ้ายเนี่ยดูนะ แผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งสีเทานะ กระจกไฟฟ้า คอนโซลเดิมนะครับ เพลงเพราะแอร์หนาวกล้องหลังโรงงานเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ประหยัดน้ำมันทนทานแน่นอนนะ เบาะคู่หน้านะครับ เบาะคู่หน้าเบาะผ้าสีดำนะ ไม่มีรอยขาดรอยถลอกขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นด้ายเนี่ยดูเลยนะป๊าดอยู่เดิมคงสภาพอิหลีนะครับคันนี้อ่าดูเบาะแคปอีกรอบนะอ่าซูมใกล้ๆหน่อยผู้ช่วย นี่โลโก้ D-Max พูนะเนี่ยของโรงงานด้านนี่เด้อเบาะเนี่ยมาจากโรงงานเลยนะครับ จากศูนย์อีซูซูเลยยังอยู่นะเบิ่งเอารถนะครับนี่ไหม รถไหมเออ เดิมแท้ครับเนี่ยครับ เดิมแท้แน่นอนนะ <laughs> อ่า อยู่คงสภาพนะ ได้ขัดสภาพนี้ถือว่าคุ้มนะครับ ถือว่าคุ้มนะอ่าดูขอบประตูฝั่งซ้ายเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเนี่ยยังยังอยู่เดิมๆเลยนะครับ คมๆเนี่ยนะเนี่ยเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดนะครับของเดิมนะ งานสีอันนี้ผมเก็บให้ผมแจ้งรายงานข้อมูลนะครับ เก็บสีให้สวยงามเท่านั้นนะรถมือสองนะครับ มีการใช้งานมานะก็จะมีริ้วรอยขูดขีดนะครับ เป็นธรรมดาตามอายุนะ ก็เก็บสีเก็บงานลบลบรอยนะครับ ลบริ้วรอยอ่าให้สวยงามเลยให้พร้อมใช้งานนะครับอ่าต่อไปดูแชสซีฝั่งซ้ายนะ มุดลงไปผมนะเขาสายมุดปั่นกุจี <laughs> แชสซีเดิมสวยนะครับ ไม่มีดามไม่มีต่อนะ ไม่มีผูกไม่มีก่อนเลยคันนี้นะ ราคานี้คุ้มแสนกว่าบาทนะครับเนี่ยรถกระบะแคบยกสูง ภาษีเมษาหกเก้าปีหน้าใช้งานยาวๆนะ เล่มพร้อมด้วยนี่เด้อนี่เบิ่งเอาเดี๋ยวจะหาว่าตัวนี่ เล่มพร้อมนะครับ เล่มพร้อมเอกสารครบรถพร้อมใช้งานนะครับ นี่พร้อมโอน ซื้อไปใช้งานได้เลยนะอ่าดูหลังคานะครับ หลังคาเดิมสีสันสวยงามนะครับ ขอบตะเข็บรอยซีลเดิมนะ เดิมไม่เดิมดูเอาเสาอากาศยังเดิมๆอยู่นั่นนะ <laughs> เออเสาอากาศเดิมโรงงานได้นั่นนะครับ เบิ่งเอารถดินะครับนี่อยากอยากให้ดูอยากให้เห็นสภาพรถนะครับ ที่ที่เป็นสภาพเดิมๆนะเออเดี๋ยวจะหาว่าเราหมกเม็ดเราย้อมแมวไม่มีนะ อยู่นี่นะครับ ให้ดูสภาพจริงกันแบบนี้เลยนะอ่ะมานะครับ นี่นะนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับ ที่เราพาดูพาชมสำหรับรถคันนี้นะ ย้ำอีกครั้งนะ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทิร์นอยู่นี่เด้อ Isuzu D-Max Hi-lander นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า เป็นตัว Platinum ปี สองพันเก้า นะ คันนี้ปี สองพันเก้า ราคาเบาๆ แสนกว่าบาทนะ แสนกว่าบาทเท่านั้น ใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ